นี่ไงสวนสัตว์ ไว้นี่ นี่เป็นสวนสัตว์ ใช่ โอ้นี่เขาเปิดตอนเย็น นี่มันมานี่ผมเคยเห็นนะเนี่ยเคยเห็น
วางรถ เหลือนิดเดียว
แปดกับระยะทางสามสิบสี่
สรุปหมดจริงอะ
ไม่มันมันมันเหมือนหมดแล้วมันกดมันก็ยังอันนี้ได้อยู่
ขึ้นมาอีกใช่ไหม
เปิดเปิดมาอยู่
ทางลง
ตอนขึ้นเนินมั้ง
เออตอนขึ้นเนินไม่ไหว
แล้วมันแบบว่าโหลดมันเยอะไง
เออน่าจะใช่
เออโหลด
เดี๋ยวตอนลงมันน่าจะ
ไปได้อยู่
เก็บ เดี๋ยวลงก่อน
ไป
เหลือสองจุดห้า
เปิด
สองจุดห้า สองจุดห้านะ
โอ้โห
จากระยะทางสามสิบสี่
รถ service อ่า
เตอร์ไฟฟ้า
รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งคัน อันนี้มีแว่นด้วยอ่ะนี่ถ้าเกิดจะใส่แว่นนี่ใส่ได้เลย แว่นอย่างนี้อันนี้ที่ชาร์จกันลมใส่แว่นกันลมเลยกันเลย
การลมเนี่ย
ใส่แว่นกันลมไป แล้วปิดเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวรอนี่กัน นี่รถ service เราไอไอคันเนี้ยดูด้วยนะว่ามันเหลือกี่ขีดตอนนี้มันห้าขีดใช่ไหม
ใช่
<laughs> เดี๋ยวมันจะเกินกิโล <laughs> เราได้เข็นกันมันแหละ บิดให้มันสม่ำเสมอนะประหยัดแบตหน่อยเราต้องวิ่งยี่สิบโลเลยนะ
ความเร็วเท่าเดิม
ใช่อย่าอย่าให้มันเร่งมาก โอ้โห ยาว เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเขาแล้ว <laughs> ไป กี่ขีดแล้ว โอเค
มันอันนี้คล้ายๆน้ำมันนะ
ฮะ
คล้ายๆน้ำมันอ่ะก็แบบว่า ไงนะ มันจะคล้ายๆน้ำมันอ่ะที่แบบว่าอะไรนะตอนแรกมันจะเหลือสามขีดแล้วมันก็ไปสี่ขีดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เข้าใจแล้วเหมือนมันเขย่าอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เมื่อกี้มันหนึ่งเหลือหนึ่งขีดแล้วมันก็ไปสองขีด
เออ
สิบหกโลสิบหกโล
โอ้
ถึงสิบหกโลได้ไหม
ใช้เวลากี่นาที
สิบห้าสิบห้า
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งขากลับอีก
นี่สิบหก ดูความเร็วที่เราทำ
แต่ลมเย็นอะ ไม่มีชาร์จอยู่
หาจุ หาจุไปเดี๋ยวไปกินกาแฟกัน โอ้ย ยังขีดนึงอยู่นะ
ขีดหนึ่งอยู่
เออเออไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดีอ่ะ
เดี๋ยวขีดหนึ่งมันนาน
ดีกว่าอัดขึ้นอ่ะ เออนั่นแหละให้มันนิ่งไว้ ปั่นแค่นี้ไปก่อน ให้รถมันวิ่งไปก่อน เอานี้แหละความเร็วคงที่แค่นี้แหละ อย่างน้อยก็เหลืออีกอีกโลนึงก็ยังดีอ่ะ มาลุ้นกันเองว่าถึงไหม
หรือ
ก็ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงหรอ
เออ ไม่แน่ว่ะไม่รู้ว่ะว่าลงลงจากขีดแล้วจะมีอีก
ก๊อกหนึ่งหรือเปล่า
อีกก๊อกหรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยลงถึงหนึ่งขีดไง
อ่า
ไม่เคยลงต่ำกว่าหนึ่งขีดหนึ่งขีดก็ชาร์จแล้วไง ไม่เคยแบบว่า อะไรต่ำกว่าขีดนึงอ่ะก็ขีดนึงก็ชาร์จแล้วไง
ไม่เคยใช้หมดเนาะ
ไม่เคยใช้จนต่ำกว่าหนึ่งขีดอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะมีก๊อกอีกอ่ะ เออช่วยเข็นทางขึ้นช่วยเข็น อย่าบิดอย่าบิด
ไม่อันนี้ปิดนะ
เออ นั่นแหละทางข้างหน้า
ก็บิดบิดช่วยเนี่ยบิดช่วยหน่อยอ่ะ ตอนนี้เริ่มเริ่ม
โชว์ไป โค้งโค้ง
โอ้ถ้าถ้าหักไม่ดีนี่ลงไปเลยนะ
เออ พุ่งไปนู่นอ่ะ หนีไปได้สักสองโลเลยมั้งเมื่อกี้ทางลงอ่ะ
นี่ทำคลิปได้เลยเนี่ย
ฮะ
ทำนี่ทำคลิปได้เลย
ก็เนี่ยทำอยู่เนี่ย
เออ
<laughs> โอ้ย ฮะ
แล้วใช้นี่เลยนะ
นั่นน่ะข้างหน้าเนี่ยถึงแล้ว
ยัง
อย่างเดียว
ขวา
ไป ไปเลย ระวังรถ รถหลัง โอ้ยโฟวิวเหมือนพี่ไปเล่นเลย
โอ้
ฮะ
ดี
เออ
ถ้าเป็นสกูตเตอร์ที่มันอะไรนะมัน
อ๋อนี่ปิดเหรอ
ติดเลย
อ๋อมันมันไหลลงเลยเหรอ
ใช่ มา
ฟรีเลย เมื่อกี้เบรกเบรกล้อสะบัดเลย
เมื่อกี้โดน
โอเคนะ ถือว่าถึงพอดีอ่ะ
ใช่ แต่แต่หนึ่งขีดนี่นานมากเลย
ฮะ
หนึ่งขีดนี่นานเกินไป
หนึ่งขีดล่อไปเดี๋ยวเจ็ดโล
นานกว่าสองขีดอีก
ใช่ไหม ขีดที่สองมันจะนิดเดียวไง
เหมือนตอน
ช่วงสั้น
เหมือนตอนแบตจะหมดเพราะเป็นทุกทุกอย่างเลยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เกิดที่สุดตอนแบตจะหมด
ถึงถึง
ถึงไหม
ถึงเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวอาบน้ำก่อน เออ แล้วเดี๋ยวโทรหา
โอเคไปพับตรงนี้ไป
อ่ะแล้วจิมมี่อ่ะ
ถึง
ถึงถึง ปล่อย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 โค้งสุดท้าย
อ๋อ แล้วกระจกมีปัญหาอะไรป่ะ
เออ